ห้า คำถามยอดฮิตในการสัมภาษณ์งาน คำถามที่หนึ่ง แนะนำตัวเองให้ฟังหน่อย
พูดให้เป็นธรรมชาติ พูดถึงประสบการณ์ที่โดดเด่น บอกชื่อบริษัทเดิม ตำแหน่งหน้าที่ให้ชัดเจน
คำถามที่สอง จุดแข็งของคุณคืออะไร
พูดถึงทักษะที่ตัวเองถนัด และเตรียมพอร์ตโฟลิโอ ไม่พูดจุดแข็งมากเกินไป พูดให้เชื่อมกับตำแหน่งงานมากที่สุด
คำถามที่สาม จุดอ่อนของคุณคืออะไร
พูดถึงจุดอ่อนที่เราเป็นและกำลังพัฒนาอยู่ เลี่ยงพูดจุดอ่อนที่ส่งผลเสียร้ายแรงต่อบริษัทหรืองานเด็ดขาด
คำถามที่สี่ เพราะอะไรเราถึงต้องเลือกคุณ
พูดถึงทักษะของตัวเองที่เป็นประโยชน์ให้กับบริษัท โฆษณาตัวเอง พูดถึงข้อดีในเชิงบวกของตัวเองเยอะๆ พูดถึงบทบาทของการมีส่วนร่วมในอนาคต
คำถามที่ห้า คุณมีคำถามที่จะถามเพิ่มเติมไหม
เตรียมคำถามไว้ล่วงหน้า แสดงถึงความสนใจในงาน ถามตามความเหมาะสม เช่น ขั้นตอนการทำงาน บรรยากาศในการทำงาน
หากท่านใดประสงค์ขอเข้ารับคำปรึกษาสามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ศูนย์ตรีเทพเพื่อการจ้างงานครบวงจร ยินดีให้บริการค่ะ